ผู้นำที่ไม่เอาไหน ผู้นำที่ดี ผู้นำที่ยิ่งใหญ่ โดย ไชย ณ พล ว่าด้วยการสื่อสาร ผู้นำที่ไม่เอาไหน สื่อสารตามข้อมูล ชัด แต่คับแคบ แข็งกระด้าง ใช้ได้บ้าง ไม่ได้บ้าง ผู้นำที่ดี สื่อสารตามเป้าหมาย ไม่ชัด แต่มีความหวังและเป็นกำลังใจ ใช้ดีได้โดยมาก ผู้นำที่ยิ่งใหญ่ สื่อสารตามสภาวะธรรม จึงจริงเสมอ ณ ขณะนั้นๆ ใช้ได้แม่นยำตามระดับธรรมของผู้ฟัง